สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อกระยาสารท มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เราดูองค์นี้ เพื่อนๆ อาจจะเคยเห็นในโลกโซเชียล หรือในหนังสือมาบ้างแล้วนะครับ เราจะเห็นลักษณะสีผิวของพระนี้จะออกเป็นสีฟักทองนะครับ สีเหลืองฟักทองนะครับ เราก็จะเห็น เป็นเม็ดพระธาตุนะครับนี่ ออกขาว หรือขาวนวลหรือขาวเทา ผุดขึ้นตามเนื้อพระ เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีเม็ดแดงด้วยลักษณะอย่างนี้เป็นการจงใจเติมแต่งผสมมวลสารตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็น คราบแคนไซต์คราบอนาคอไนต์ หรือเป็นเม็ดพระธาตุที่เกิดจากการแข็งตัว ของปูนเปลือกหอย ของผงปัทมัง ของผงมหาราชผงอิทธิเจผงตรีนิสิงเห หรือ แร่ศิราธิคุณหินแร่ทอง หรือบางท่านก็อาจจะมองไปว่าเป็นดินโป่งเหลืองดินผง วิเศษพุทธคุณ5ประการก็คือดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดท่าดินเจ็ดป่าดินเจ็ดสระดินเจ็ดน้ำดินหลักเมืองไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อันนี้เป็น ก้อนนะครับ ก้อนคล้ายๆกับเป็น ก้อน หินศิลาธิคุณ หรือเป็นลักษณะ เม็ดพระธาตุเก่า หรือบางครูบาอาจารย์บางท่านนะครับตามตำราก็บอกว่า เป็นบล็อกพิมพ์เก่านะครับเพื่อนๆบล็อกพิมพ์เก่าที่ เป็นหิน ที่สำเร็จรูป กดมานานเกิดแตกหักชำรุด เจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็นำมา บดละเอียด ผสมเป็นมวลสารใหม่นะครับ เนื่องจากว่าบล็อกพิมพ์ที่เป็นหินเนี้ย ใช้งานมา หลายครั้งหลายคราว อาจจะใช้มาสัก สองครั้ง นะครับแต่เนื่องจากว่า เป็น แม่พิมพ์ที่เป็นบล็อก หิน เมื่อกด นานๆเข้าแต่ละรุ่นก็ 84,000 องค์อย่างนี้นะครับเพื่อนๆเรามองสภาพความเป็นจริงนะครับ เมื่อบล็อกพิมพ์แตกหักชำรุดใช้การไม่ได้ เจ้าพระคุณก็นำมาบดใหม่แล้วก็ผสมเป็นมวลสารเนี่ย จึงเกิดลักษณะเป็นเม็ดหิน เราจึงเรียกว่า แม่พิมพ์หรือว่าบล็อกพิมพ์นี้เรียกว่า เนื้อกระยาสารทนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเพื่อนๆมีพระสมเด็จที่เป็นเนื้อกระยาสารทลองจับมาดูนะครับ จับมาดูเราจะเห็นเป็นลักษณะ เม็ดหินเม็ดทราย เล็กๆลักษณะเหมือนที่ผมนำเสนออยู่ตอนนี้นะครับ สันนิษฐานว่านั่นแหละเกิดจากการนำบล็อกพิมพ์ที่แตกหักที่เป็นหินนะครับ มาบดอีกครั้งหนึ่ง หรือบล็อกพิมพ์ไม้ มาบดแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับบล็อกหินที่แตกหักเอามาบดชำรุด แล้วเอามาสร้างใหม่เนี่ย ลักษณะเนื้อพระจะออกลักษณะอย่างนี้ ครูบาอาจารย์บางท่านก็พาเราเรียกว่า เนื้อกระยาสารท นี่คือที่มานะครับเป็นการจงใจที่จะ ทำบล็อกพิมพ์นี้ขึ้นมานะครับบด เป็นเนื้อพระสมเด็จขึ้นมาใหม่ แต่ว่ามวลสารก็ยังเป็น ปูนเปลือกหอยนะครับปูนเปลือกหอยผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอิทธิเจผงตรีนิสิงเหเหมือนเดิมนะครับ เนื้อวันนะท่านจึงออกสีฟักทองอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเนื้อหามวลสารก็อย่างที่พ่อใหญ่มหาได้บอกเมื่อกี้นี้ นี่คือเหตุผล ตามตำราที่ได้ศึกษามานะครับ จึงไม่เป็นเหตุอย่างอื่นนะครับ ที่เราเห็นเนื้อหยาบๆเนื้อเม็ดใหญ่ มวลสารที่จับกันแบบหยาบๆเราจึงเรียกว่าเนื้อกระยาสารทนะครับ เพราะครูบาอาจารย์ท่านเห็นกระยาสารทวันเพ็ญเดือน10ที่เราไปทำบุญตักบาตรที่วัดเราเห็นกระยาสารทอย่างนั้นเลยนะครับเนื้อลักษณะแบบเดียวกัน สีออกแบบเดียวกันด้วยนะครับนี่สีฟักทองอย่างนี้ด้วยนะครับนี่ เหลืองอมแดงนะครับ ทีนี้องค์นี้ก็จะมาลักษณะนั้นนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เราก็จะเห็น เนื้อของพระเนี่ย จะยุบแยกแตกออกไปตามลักษณะ เม็ดกระยาสารทหรือเม็ดพระธาตุหรือ ก้อนหินศิลาธิคุณหรือ เม็ดผงพุทธคุณที่เกิดขึ้นนะครับ อยู่อย่างเป็นธรรมชาติของเนื้อพระนะครับ อย่างนี้ไม่เป็นการเลียนแบบนะครับหรือเจ๊เขาจะไม่ทำกัน เพราะทำแล้วก็ไม่เหมือนไม่เนียนถึงเหมือนถึงเนียนแต่เราก็มองออกถูกต้องไหมครับว่า พระองค์เนี้ยอายุผ่านไป150ปี160ปีเนี่ย ยุคปลายเนี่ยถ้าเป็นยุคต้นก็170ปีถ้าเป็นยุคปลายก็150ปี160ปีเนี่ย เราก็จะเห็นลักษณะการเกิดของเนื้อพระเห็นง่ายนะครับ ลักษณะก็เป็นเกตนะครับนี่เกตจดที่ซุ้มนะครับ พระพักก็เป็น ผลมะตูมนะครับนี่เราเห็นเม็ดใหญ่นะครับอยู่ที่หน้าท่านเนี่ย หน้าอกก็ผึ่งผายนะครับนี่ เราเห็นก้อนเม็ด หินศิลาธิคุณเนี่ย หรือก้อนเม็ดมวลสารนะครับนี่ ขึ้นที่หน้าอกนี่เป็นธรรมชาตินะครับไม่ได้จงใจเพื่อที่จะเลียง เห็นไหมครับ แล้วเราก็ดู ด้านฝาเราซ้ายองค์พระเนี่ยก็จะเห็นเป็นลักษณะเป็นก้ามนะครับคอดลง เล็กน้อยนะครับเนื้อด้านในยุบย่นหดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะเห็นเป็นลักษณะ ชายจีวรนะครับ ชัดเจนนะครับพระองค์นี้ ดูการยุบการย่นการแยกการแตกด้านในเนื้อพระก็เหมือนเดิมนะครับนี่เราเห็นนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยนี่คือเนื้อด้านในของพระนะครับ อย่างเงี้ยความเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยเราดูนะครับนี่ ตรงไหนที่ไม่มีเนื้อ เม็ดพุทธคุณหินศิลาธิคุณเนี่ย เราจะเห็นการยุบการแยกการหดของเนื้อพระนี่คือมันเป็นธรรมชาตินะครับ มันไม่เนียนเรียบแต่ถ้าเป็นของปลอมของเจ๊ของเลียนแบบเนี่ยมันจะเรียบตึงนะครับเพื่อนๆจินตนาการนะครับ มันจะเรียบตึงนะครับอันนี้คือมันหย่อนมันนึกถึงสภาพคนอายุ60 ปีอะคนแก่เนื้อคนแก่นะครับเพื่อนๆ เนื้อคนแก่เนี่ยมัน คือถ้ามันเหี่ยวมันก็จะเหี่ยวไปหมดทั้งร่างกายทั้งตัวถูกต้องไหมครับ มันจะไม่เหี่ยวหน้าแขนตึงมันจะไม่อย่างนั้นคือถ้าหน้าเหี่ยวแขนก็เหี่ยวขาก็เหี่ยวถูกต้องไหมครับ คือเนื้อคนแก่70 ปี80 ปีอ่ะมันก็ลักษณะอย่างนั้นเห็นไหมครับเนี่ย ด้านบนเหี่ยวย่นยุบแยกด้านล่างเนี่ยตรงที่ไม่มีมวลสารเป็นเม็ดเนี่ยมันก็เหี่ยวมันก็แตกของมันอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย นี่คือเราพิจารณาความแตกต่างเห็นไหมครับ พิจารณาความเป็นจริงของธรรมชาตินะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเป็นอย่างนั้น ส่วนฐานเนี่ยฐานหมอนรองสิงห์นี่ก็ เกลอะเต็ม วางแบบเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับเนี่ย ฐานสิงห์นี่ก็เป็นลักษณะตกท้องช้างคม นะครับ เมื่อเราดูด้านหน้าแล้วเรามาดูด้าน หลังกันนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นตัวตัดสินเลยนะครับ พ่อใหญ่มหาเองชอบมอง ให้คะแนนด้านหลังเนี่ยไม่ต่างกับด้านหน้านะครับ เพราะด้านหลังนี่จะเป็นตัวบอก ตัวกำหนด ตัวชี้ขาดนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเป็นของเลียนแบบเนี่ยถ้าเขาวางเงี้ย มันก็จะวางหมดเป็นแนวเดียวกัน ลักษณะเกิดขึ้นยังไงเขาก็จะทำอย่างนั้น เพราะเขาทำอย่างง่าย ทำง่าย ทำแบบ เจาะจง ทำตามใบสั่ง มันทำง่าย ทำง่ายอยู่แล้วครับ แต่ถ้า ทำแบบธรรมชาตินะมันทำยากครับ เพื่อนๆดูองค์นี้สิครับนี่ เห็นไหมครับ มันไม่ง่ายนะครับมันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นแบบธรรมชาตินะครับ เนี่ย ลักษณะยุบแยกแตก แล้วก็ รอบๆขอบที่แตกไปเนี่ย มันเป็นลักษณะผงขาวนะครับเกิดขึ้นมา พ่อใหญ่มหาสองด้วยกล้อง 21 ก็เป็นลักษณะ คราบแคนไซต์นะครับ คราบแคนไซต์เนี่ยมันเหมือนเกล็ดแก้วใสนะครับรอบๆเนี่ยรอบๆหลุมเทพเนี่ย แต่ถ้าเป็นคราบอนาคอไนท์มันก็จะแบบเหมือนผุยหิมะผุยผงขาวๆเหมือนเกล็ดหิมะตกนะครับ ลักษณะอย่างนั้น มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายต่อการเลียนแบบนะครับเอาง่ายๆแล้วก็ด้านข้างนี่คือแบบไม่เป็นสันเลยนะครับนี่มันมนทื่อนะครับมนทื่อนะครับนี่ แล้วก็มีลักษณะรอยหนอนด้นเกิดขึ้นด้วยแล้วก็รอยปูไต่เนี่ยที่พ่อใหญ่มหาชี้รอยปูไต่นะครับนี่ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นคราบน้ำตาลไหม้ผุดขึ้นรอบองค์พระอย่างเงี้ย ทั่วบริเวณผิวพระอย่างนี้นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนื้อกระยาสารทจะเป็นลักษณะอย่างนี้เยอะบ้างน้อยบ้าง ตามจุดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะมันเป็นธรรมชาติครับมันไม่ได้ ตกแต่งขึ้น เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนี้จะเป็นตัวชี้ขาดนะครับ ตัวชี้ขาดเลยนะครับหน้าหลังเป็นยังไงข้างก็เป็นอย่างนั้น เห็นไหมครับนี่ ลักษณะข้างเรียบ ยุบแยกแตก เป็นธรรมชาตินะครับ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะ มีคราบขาวๆ ผุดขึ้นที่หลุมเทพนะครับนี่ เราดูทุกข้างเลยนะครับ ลักษณะข้างเรียบนะครับเทมวลสารแกะวางเลยนะครับนี่ ลักษณะข้างเรียบนะครับนี่เหมือนกันนะครับนี่ มีผงขาวผุดขึ้นที่หลุมเทพ แล้วก็มาดูด้านหน้ากันนะครับเนี่ยเนื้อ กระยาสารทนะครับ เพื่อนๆดูความงามของด้านหน้านะครับ ดูแล้วชมแล้วถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ